ALU VLOG มาแล้วครับ
สวัสดีครับพบกับผมแบงค์ ALU VLOG นะครับผม วันนี้นะครับผมอยู่ที่จังหวัดโคราชนะครับ หลังจาก อี พี ที่แล้วนะครับ ผมอ่ะ ได้มาเยี่ยม นานุชนะครับ ผมที่สามเพชรอลูมิเนียมนะครับผม แล้ววันนี้นะครับ เรามาจัดเวิร์กช็อปกันที่สามเพชรอลูมิเนียมครับบรรยากาศเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับผม ว่าเป็นยังไง โอเคครับ เดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่าครับไป สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็อยู่หน้าร้านสามเพชรแล้วนะครับผม ตอนนี้อยู่ที่เวิร์กช็อป in-house สามเพชรนะครับ แล้วก็ วันนี้เราจะมาเวิร์กช็อปชุด Euro Grand และชุด S-CO กันนะครับผม แล้วก็จะมีบูธซิลิโคนมาเปิดด้วยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศภายในงานเลยครับ ตอนนี้ยังเช้าอยู่นะครับ ช่างก็อาจจะยังมาไม่เยอะนะครับผม
ทานอายุงานกี่ปีคะ อ่าสี่สิบปีค่ะเอาเอาเมื่อกี้นะคะ เดี๋ยวนะเมื่อกี้ใครอ้าปากก่อนเมื่อกี้ เดี๋ยวเครื่องของพี่โก้กำลังลำดับผลนะคะ สี่สิบปีนะคะโอเค เพราะว่าขออนุญาต
ก็ไม่ได้งาน แต่ถ้าสู้ด้วยการลดราคาก็ ขาดทุนเหนื่อยเปล่านะคะ วันนี้เนี่ยสามเพชรกับ เอส วัน จะมาชี้ทางออกให้นะคะ ให้พวกเรานะคะ เอ่อ คือเราจะไม่ได้บอกว่าช่างลดราคาสู้ไปเลย อันนี้ไม่แนะนำ แต่เราจะสู้ด้วยคุณภาพสินค้าที่ดีกว่าเดิม
ก็ เอ่อรู้สึกตื่นเต้นนะคะแล้วก็เป็นเป็นเกียรติที่ได้มีโอกาสมาออกงานเวิร์กช็อปในวันนี้ยังต้องขอบคุณณนุชนะคะที่ให้โอกาสทาง เอส วัน แล้วก็สนับสนุนด้วยดีตลอดมาจนถึงมีมีงานวันนี้นะคะ แล้วก็อยากขอบคุณพี่ๆช่างทุกคนนะคะที่ที่เดินทางมาในวันนี้ เพราะว่าทราบจากณนุชเหมือนกันว่าเดินทางมาไกลมากบางทีบางท่านก็มาจากกาฬสินธุ์มาจากบุรีรัมย์
ใช่ไหม
ใช่ครับ
เออ ยางกังกะแล
ตัวนี้นะครับ
เออยางกังกะแลก็อยู่ตรงนี้
ดู ระหว่างบาน
นี่เลยครับ ไอยางกังกะแลเนี่ยถ้าเกิดเป็นบานเลื่อน สลับ จับใส่ตรงกลางได้เลยเพราะยังไงเสาเกี่ยวก็ไม่ต้อง
ครับ ตอนนี้พี่สนอกับพี่เรวัตก็กำลังอธิบายชุด S-CO อยู่นะครับผม เดี๋ยวลองเข้าไปดูบรรยากาศงานดูครับ
ตลาดมีอยู่แล้วนะครับเอามาใช้นะครับ ก็มีพลาสติก
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่เดินทางมาจากที่ไหนครับ
อ๋อมา นครราชเลยครับ
อ๋อมาจากโคราชเนี่ยเองใช่ไหมครับ
นครราชเลย ครับผม ครับ
อ๋อเรารู้จักแบรนด์ คิว เซเว่น กับนิดมาก่อนไหมครับผม
ก็ รู้มาจะสามสี่ปีแล้วครับ
อ๋อรู้จักมาสามสี่ปีแล้วใช่ไหมใช้เป็นประจำใช่ไหมครับ
ครับ ครับใช่ประจำ
อ๋อแล้วรู้สึกยังไงกับบรรยากาศวันนี้บ้างครับ
ก็ถือว่าดีนะที่มีเอา ความรู้ใหม่ๆมาให้ช่าง
อ๋อ
ช่างดูคนไหนไม่รู้จัก แบบ แบรนด์ใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ก็จะได้รู้นะครับก็ดีครับดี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 ครับครับ
อ๋อ ได้ครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับ ไปเราไปสัมภาษณ์พี่ช่างคนต่อไปเลยดีกว่าครับว่าเขารู้สึกยังไงนะครับ ไป พี่ครับเดินทางมาจากจังหวัดอะไรครับวันนี้
อ๋อผมมาจากโนนไทยนี่แหละครับ
อ๋อ
ครับผม
ครับผมแล้วเคยรู้จักแบรนด์ คิว เซเว่น กับนิดมาก่อนไหมครับ
ก็รู้ก่อนเพราะว่าเขาใช้อยู่ครับทุกวันนี้ก็ใช้ของคิวเซเว่นอยู่
อ๋อทุกวันนี้ก็ใช้อยู่รู้จักมาประมาณกี่ปีแล้วครับ
ครับ ครับ ก็มาตั้งแต่ที่นี่ที่มาเปิดร้านนะครับ
อ๋อแล้วรู้สึกยังไงกับการจัดกิจกรรมครั้งนี้บ้างครับ
ได้มาเปิดขาย ก็โอเคนะครับผม
โอเคใช่ไหมครับโอเคครับ
ครับผมก็คือ
ครับก็ขอขอบคุณพี่มากนะครับ
ขอบคุณมากเลยนะครับพี่
ครับผม
ครับ โอเคครับสามหน้าพี่พี่หน่อต่อเลยตื่น
มีอะไรให้สัมภาษณ์อีกเหรอครับ
ตื่นเต้นไหมวันนี้
ไม่นะ
ปกติ
ปกติ
เอ่อ หลังจากเวิร์กช็อปเป็นครั้งแรกใช่ไหมหลังจากโควิด
ใช่แล้ว อันนี้ครั้งแรกของเราเลยนะ ของ เอส วัน เลยที่ออกสัญจรมาต่างจังหวัด
โอเค เดี๋ยว นะคะเดี๋ยว
เพราะว่าเราติดโควิดอยู่ประมาณสามปี
เชิญ
อ๋อครับผม
ทาง
ตอนนี้เราก็ต้องเริ่มมามาเดินสายใหม่
ให้ดูนะคะในส่วนของ
มาเดินสายใหม่อีกรอบหนึ่ง
อีกรอบหนึ่ง
ของตัวอย่างนะคะแล้วนะคะก็ขอ
สัปดาห์หน้าเราจะไปที่ปากช่อง
ปากช่องต่อ
เชิญนะ
สัปดาห์ต่อไปเราจะไปที่
เดี๋ยวเรามาต่อด้วย
สุรินทร์
สุรินทร์
นะคะยูโรแกรนนะคะอันนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์อีก
สัปดาห์ต่อไปเราจะกลับไปที่กรุงเทพ
กรุงเทพนะครับ
ตัวหนึ่งนะคะ
พอเดือนมีนานี่สี่สัปดาห์ไม่ว่างสักสัปดาห์
เรียนเชิญ นะคะ
ไม่ว่างเลย
ไม่ว่างเลย
แล้ว
ใครห้ามนัดเที่ยวนะ
กลับมา
อ๋อเหรอ <laughs> โอเคครับ
เออ ติดงานติดงานติดงาน
ยูโรแกรน
แล้วช่างวันนี้ส่วนใหญ่เป็นช่างเก่าที่เคยมาหรือว่าเป็นช่างใหม่ครับ
ช่าง เอ่อตอนนี้รู้สึกว่าจะช่างใหม่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
ช่างเก่าจะ พอทำเป็นแล้วเขาก็ไม่อยากมาแล้วไง
อ๋อ
ทำเป็นแล้วเอ้ยไม่ต้องไปดีกว่าทำงานดีกว่า แต่ช่างใหม่เอ้ยอยากเรียนรู้ใหม่
ใช่
อยากได้เขาก็เลยมา
อ๋อครับ
โดยส่วนใหญ่จะเป็นช่างใหม่ครับวันนี้
โอเคครับแต่พี่หน่อต้องไปเตรียมตัวแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคครับเดี๋ยวผมตัดให้ดูบรรยากาศคลิปอีกทีหนึ่งนะครับ
สวัสดีครับ ขอสัมอนุญาตสัมภาษณ์หน่อยนะครับ
ครับผม
วันนี้เดินทางมาจากที่ไหนล่ะครับ
ปากช่องครับ
อ๋อปากช่อง
ครับผม
แล้วรู้สึกยังไงกับบรรยากาศวันนี้บ้างครับผม
อบอุ่นดีครับ
อบอุ่นดีนะครับแล้วรู้จักชุด
ครับผม
S-CO หรือ Euro Grand เนี่ยมาก่อนอยู่แล้วหรือเปล่าครับ หรือว่า
ใช่ครับ
อ๋อรู้จักมาอยู่แล้วใช่ไหมครับ
รู้ ครับผม
อ๋อรู้จักมากี่ปีแล้วเหรอครับผม
ก็ตั้งแต่ เอส วัน เขาเริ่มผลิต
อ๋อเอ็ดวันเริ่มผลิตก็รู้จักเลยใช่ไหมครับ
ครับผม
โอเคครับ ขอขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ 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 เออบรรยากาศวันนี้รู้สึกเป็นยังไงบ้างครับที่ เอส วัน มาจัดบูธให้ที่นี่ครับ
อ๋อ ก็รู้สึกดีมากเลยครับ เพราะว่าวันเนี้ยก็คือลูกค้าลงชื่อเยอะมาก ประมาณร้อยกว่าคนครับที่ลงชื่อเข้ามา ก็ค่อนข้างดีใจครับ
ครับ เออแล้วมีอะไรจะฝากกับคนที่มาในงานไหมครับ หรือว่า
ก็ ก็จะฝากแบรนด์อลูมิเนียมของ เอส วัน นะครับ ก็จะมี คิว เซเว่น และ Niche ชุดพัฒนาและชุดยูโรนะครับ
โอเคครับ
ก็ ฝากสับไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
โอเคครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับนานู
สวัสดีค่ะ
เอออยากทราบว่า ร่วมงานกับ เอส วัน มานานแค่ไหนแล้วครับ
โอ้ น่าจะสิบปีขึ้นไปได้แล้วค่ะสิบปีแล้วค่ะ
อ๋อสิบ สิบปีขึ้นไปแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่
แล้วทำไมถึงได้ร่วมงานกับ เอส วัน ยาวนานขนาดนี้ครับ
เอ่อ ก็คือคุณภาพของสินค้าที่ เอส วัน เอ่อ วางจำหน่ายเนี่ย ก็คือราคาหนึ่ง ราคาไม่แพงเลย
อ๋อ
สามารถ เอ่อ ลูกค้าไปทำงานได้ในราคาที่ไม่แพงแต่คุณภาพดี ก็คือแบรนด์ คิว เซเว่น เนี่ย เราเป็นเจ้าแรกในโคราชเลยนะคะ และคงก็คงเป็นเจ้าเดียวด้วย
ใช่ครับ <laughs>
ที่เอามาทำตลาด จนลูกค้าที่เป็นช่างโคราช ช่างจังหวัดใกล้เคียงชัยภูมิบุรีรัมย์เนี่ย รู้จัก คิว เซเว่น ก็คือสินค้าเนี่ยเขาโฆษณาตัวเองอยู่แล้วอะค่ะ เพราะว่าคุณภาพดีและราคาไม่แพงค่ะ
อ๋อ อ๋อครับ ขอบคุณมากเลยครับ <laughs> แล้วรู้สึกยังไงกับบรรยากาศงานเวิร์กช็อปวันนี้บ้างครับผม
ค่ะ ยินดีค่ะ โอ้ มีความสุขมากค่ะ คือเราอะดีใจที่ลูกค้าเขามีความสุข คือเขาได้รับความรู้ที่จะเอาไปต่อยอดในงานของเขาเอง เอ่อ ก็คือใครทำก่อนได้ก่อน คือเราก็แนะนำให้ลูกค้าเอาพวกนี้ไปใช้เป็นตัวใหม่เนี่ย ก็จะได้ต่อยอดงานของลูกค้าเอง ลูกค้าแฮปปี้มาก ให้ความสนใจมากค่ะ
ครับ โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอสัมภาษณ์เพียงเท่านี้นะครับ
ได้ค่ะ ยินดีค่ะ
ขอบคุณนะนุ่นมากครับ สวัสดีครับ นี่นะครับก็อยู่ในช่วงของการตัดประกอบนะครับ เอ้ยไม่ใช่การประกอบนะครับ อลูมิเนียมนะครับ ใช่ อันนี้เป็นการให้ช่างได้ลองประกอบได้จับจริงนะครับ จะได้รู้ว่ามันเป็นยังไงนะครับ ครับเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะครับ ครับบรรยากาศทั้งหมดนี้ครับก็เป็นบรรยากาศของงานเวิร์กช็อปที่โคราชนะครับบริษัทสามเพชรนะครับ ครับผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับก็ฝากติดตาม ALU VLOG กับ เอส วัน ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
อาลูวอล์กมาแล้วค่ะ